ฮัลโหล มื้อนี้สิพาไปนั่งรถเที่ยวจังหวัดเลย แบบใกล้เคียงใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆ สิมีหม่องใดแด่ ไปกันไป เฮาก็ได้ ไป ลุย หม่องแรกอุทยานแห่งชาติภูเรือ จ่ายเงินแล้วก็ลุยโลด ยืนแอคจักหน่อยหนึ่งก่อน อย่าบัง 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 บ่บังได้จั่งใด อยู่หน้าหล่อสุด บ่อยากเว้าโดน ขึ้นทางเทิงกันดีกว่า ไปเฮา อันนี้อยู่ลานจอดรถเด้อ เอารถไปบ่ได้แล้ว หม่องนี้ก็มีห้องน้ำ แล้วก็ร้านค้าเต็มเลย แต่ว่าตอนผมไปเนี่ยยังบ่เปิดเทื่อ ผมจอดรถหม่องนี้ ผู้ใดบ่อยากย่างก็มีรถไปส่งเด้อ คนละ 20 บาท ระหว่างทางก็พ้อนก กิ๊บกระดิบกิ๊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 บ
ไปไสล่ะ
ไปทางเทิงครับ การสิขึ้นไปทางเทิงก็ต้องย่างผ่านเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ผาโลนน้อยและภูเรือ ตามป้ายเลยลูกพี่ ตามป้ายเลย เลี้ยวขวาผาโลนน้อย ย่างบึดเดียวก็ฮอดแล้ว วิวผาโลนน้อย มามื้อนี้ได้หมอกขาวจั๊วะ แล้วก็ย่างต่ออีกจักหน่อยหนึ่ง ตามทางธรรมชาติ โอ้ งามจัง ย่างไปเบิ่งไป ก็สิมีป้ายให้ความรู้เรื่อยๆ แล้วก็มีป้ายบอกทางพร้อม บ่หลงแน่นอน
แท้บ่
ตามทางก็มีหมอกออกมาให้เชยชมตั้งหลาย ต้นไม้ใบหญ้าก็เขียว อุโมงค์ต้นไม้หม่องนี้อย่างงามเลย ขอย่างเท่ๆ จักรูปแหน่ แล้วก็ได้รูปนี้มา
ย่างต่อ
ปาด 0 องศา ย่างเมาะๆ แมะๆ ก็ฮอดยอดภูเรือแล้วครับ ทางเทิงเป็นลานสน มองออกไปก็เป็นวิว มื้อนี้มีหมอก อย่าลืมกราบพระเด้อ แล้วก็ไปหม่องอื่นต่อ หม่องสอง น้ำตกแก่งเกี้ยง มาฮอดก็พ้อเจ้าถิ่นโลด
ตามข้าพเจ้า
น้ำตกแก่งเกี้ยงก็เป็นน้ำตกแห่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่อยู่ในอำเภอภูเรือ มีห้องน้ำ ดึกๆ ก็แคมปิ้งได้พร้อม แต่ยามนี้นั่งพักจักหน่อยก่อน ฮ้อน อู้ กลางคืนนี้เป็นตาถ่ายดาวม่วนจังเนี่ย น้ำก็เป็นตาเย็น เย็นๆ ก็ลองเล่นก่อน น้ำตกแก่งเกี้ยง หม่องนี้เที่ยวฟรีเด้อพี่น้อง ชะแวะ หม่องนี้ก็คือจุดชมวิวภูหัวฮ่อม อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย มามื้อนี้บรรยากาศดีคักๆ ควงกล้องโชว์จักบาดก่อน ควงกล้องก่อน หม่องนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์เบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกอย่างงามเลย อยู่ในอุทยานแห่งชาติภูสวนทราย ซึ่งมีภูเขาที่สวยงามอลังการ และไกลๆ พู้นก็ภูเขาฝั่งลาวเด้อ และมื้อนี้ก็มีผู้มากางเต็นท์ โอ้ เป็นตาม่วนจังเนาะ นั่งพักจักหน่อย เฮาไปหม่องต่อไปกันครับ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ภูเก้าง้อม หม่องนี้เป็นถนนงามๆ ก่อนเข้าตัวอำเภอ หม่องจอดรถให้สำหรับลงไปถ่ายรูป ป่าไม้ต้นไม้เขียว มามื้อนี้ฝนตกพอดี ก็ได้เห็นสายฝนและภูเขางามๆ เด้อ มาเมืองเลยทั้งทีหม่องนี้อย่าพลาด หม่องสุดท้ายก็คือภูผาหมวก มามื้อนี้ก็ยากจักหน่อย ฝนตกตั้งแต่ยังบ่ได้ออกไปได้ มาหม่องนี้ก็สิได้ย่างชมธรรมชาติประมาณ 1 กิโล ก่อนสิฮอดยอด คันขึ้นไปบนยอดก็สิเห็นฝั่งไทยและฝั่งลาว โดยที่มีแม่น้ำเหืองกั้น ทางซ้ายมือเป็นฝั่งไทย ทางขวามือที่ฝนตกหั้นเป็นฝั่งลาว ทั้งหมดนี้ก็เป็นหม่องเที่ยวในจังหวัดเลย คันมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดเลย ก็อย่าลืมมาเที่ยวสถานที่ต่างๆ ที่ผมมาเว้าสู่ฟังในมื้อนี้เด้อ นี่ก็ส่ำนี้เด้อ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วพ้อกันใหม่จ้า